สวัสดีเด้อครับพี่น้องเด้อ วันนี้ครับเดี๋ยวจะมาทาสี ทาสีหลังคาเนาะครับเพราะว่า หลังคาน่ะมันสนิมมันกิน เป็นหลังคาสันไทยครับหรือว่า เมทัลชีตนั่นแหละ หลังคาสันไทยซึ่ง สนิมมันกินครับสังเกตดูสนิมกินเต็มเลย เพิ่งมุงได้ประมาณ สี่ห้าปีนี่แหละ หลังคาก็ซื้อมาก็แพงครับเป็นหนึ่งก็ต้องร้อยกว่าบาท ก็ไม่รู้ว่าเจอสันไทยแบบไหนเหมือนกันครับทำไมสนิมมันถึงกินมากมายขนาดนั้น ก็เลยต้องเอาสีมาทาครับเป็นสีกันสนิม นะครับเป็นสีสำหรับกันสนิมเพื่อ ป้องกันนะครับไม่ให้สนิมมันกินหลังคาเสียหายมากไปกว่านี้ มาวันนี้ก็มารับจ้างเขานะครับไม่ได้มาทำของเจ้าของนะครับพอดี เจ้าของบ้านเขาให้มาทาสีให้ ก็เลยต้อง เอ่อเจ้าของบ้านเขาก็ซื้อสีให้ครับก็มาทาเขาอย่างเดียว นี่ครับแต่ทา ที่มันสนิมมันกินครับสังเกตดูได้ครับพี่น้อง มันจะกินเสียหายมาก ถ้าเราไม่ทากันสนิมแบบนี้ต่อไป ที่ไม่เคยคิดว่าไม่เกินหนึ่งปีครับจะเสียหายมากกว่านี้เลย เพราะว่าสนิมมันก็จะกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ หลังคาก็จะผุพังไปในเชิง อาจจะอยู่ได้ประมาณไม่เกินปีสองปีก็จะเสียหายมาก ปวดสีย่อยใส่ปากเลยพี่น้องเอ้ยพูดเก่งพูด อ๋อยัง
อืม
การท้าแบบนี้มันก็ยากหน่อยหนึ่งแหละพี่น้องบางทีก็ ถ้ามันเผลอมันก็ย่อยข่าวตาเขา ทุกอย่างแหละ แต่ว่าเราก็ต้องระมัดระวังหน่อยหนึ่งว่ามันเป็นสารเคมี แล้วก็แต่ข่าวตาอาจจะทำให้ตาเราบอดได้ แล้วก็เลยต้อง ระมัดระวังนิดหนึ่ง ปกติการป้องกันเรื่องทาสี ในที่สูงก็จะมีหน้ากากมีอะไรป้องกันดีอยู่ดอก แต่วันนี้ก็ไม่มีถึงขนาดนั้นก็เอาตามอัตภาพ ก็กินหมดทั้งหลังเลยครับตรงไหนก็กินทุกแผ่นนั่นแหละ กินทุกแผ่นที่เขามุงไว้ เราไม่รู้ว่าบ้านพี่น้องจะเสียหายเหมือนตรงนี้ไหม นะครับของมุงมาประมาณสี่ห้าปีนี่แหละ ที่จะห้าปี นะครับมาปีนี้ก็รู้สึกว่ามันเสียหายหลาย เขาก็เลยหามาทาสีให้นะครับเพื่อ ป้องกันมันเสียหายมากไปกว่านี้ แต่ของบ้านก็ไม่ค่อยมีเงินมีทองนะครับตอนนี้เขาก็จะรื้อสายไม้อยู่ ดีเงินทองมันก็หายากครับทุกวันนี่ การมุงหลังคาถ้าเป็นบ้านเก้าต้นก็อยู่ที่ประมาณ ประมาณหมื่นห้าครับหมื่นห้าพัน เพราะว่าของทุกวันนี่มันมันแพงไม่เหมือนแต่ก่อน นะครับแต่ก่อนชั้นท้ายเม็ดหนึ่งก็ไม่ถึงร้อย ทุกวันนี้เม็ดหนึ่งก็ร้อยกว่าบาท แต่หลังคาครับถ้าเป็นบ้านเก้าต้น ถ้าบวกทางค่าแรงค่าวัสดุ ก็จะอยู่ประมาณสองหมื่นบาท นะครับเพราะว่าเฉพาะสันไทยหรือว่าเมทัลชีตนี่ก็จะอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทแล้ว ประมาณหมื่นห้าหมื่นหกประมาณนี่แหละ แต่มันก็มีหลายราคาครับสันไทยมี ประมาณร้อยสิบห้าบาทก็มีร้อยสามสิบก็มีต่อหนึ่งตารางเมตร ไม่ใช่หนึ่งแผ่นครับพวกนี้เขาจะขายเป็นตารางเมตร นะครับแต่แผ่นยาวมันก็ คิดไปตาม ความยาวครับก็คิดไปตามเมตรนั่นแหละ เมตรละร้อยยี่สิบร้อยสามสิบอยู่ที่เราจะเอาความหนาความบาง เลยมารีวิวให้พี่น้องได้ดูได้ชมกัน นะครับทำบ้านไม่รู้จักเซตครับ
ปกตินี่ สันไทยเขาจะขึ้นเอ่อสนิมอย่างนี้ไหมจ๊ะ
ปกติก็ไม่ค่อยไม่ค่อยจะขึ้นหรอกสังเกตบ้านหลายหลังที่เขาทำทำกัน ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีสนิมกิน ก็มาเห็นหลังนี่หลังเดียวแล้วที่มีสนิมกินก็เลยนึกแปลกว่า ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน ถ้าว่าบ้านมันอยู่ใกล้ริมทะเลก็จะโทษ น้ำทะเล นะครับเพราะว่าเล็กกับความเค็มมันจะแพ้กัน แต่ในบ้านตรงนี้เขาก็อยู่ไกลทะเลจนก็ไม่นา มีผลกระทบตรงนั้น แต่ก็ไม่รู้สาเหตุนะครับผมมีหลังเดียวนี่แหละนอกนั้นเขาก็ไม่ ไม่มีสนิมไม่อะไรกินเราเขาก็มุงมาก่อนนานนี่เหมือนกันบางคนมุงมาเป็นสิบสิบปีก็มี นะครับหลังคาเขาก็ยังอยู่ปกติ ไม่มีสนิมกิน สนิมมันกินก็คิดว่าจากไอ้น้ำที่มันระเหยขึ้นไปแล้วมันไปเกาะ นะครับเมื่อเกาะตัวก็ ทำให้ เหล็กที่เขาเอามาทำสันไทยเนี่ยมัน มีสนิมเกาะกินไปในตัวมัน ก็ไม่แน่ดินแถวนี้อาจจะเป็นดินเค็มก็ได้ เวลามันระเหยขึ้นมาก็มาเกาะ ที่หลังคานะครับก็ทำให้หลังคาเป็นสนิมได้ น้องครับเปิดตะครูเจ้าของบ้านก็ถามมาครับ เจ้าของบ้านก็ไปดูเรื่องดูราวนะครับ มีเงินจ้างก็จ้าง ผมก็มารับจ็อบไปเรื่อยๆนี่แหละ <laughs> อย่างไรเนาะ <laughs> นี่นะครับที่อุทยานพังสีนะพี่น้องเนี่ยมันต้องแงนข้างบน
เออช่าง แล้วสีสีที่ใช้ทานี่คือเป็นสีเป็นสีอะไรจ๊ะ
เป็นสีกันสนิม สีก็มีหลายอย่างสีกันสนิม สีกันสนิมเลยก็มีสีแบบรวมแบบผสม อันนี้เป็นสีเคลือบมันแต่ว่าผสมกันสนิมด้วย มันจะบอกสองอย่างในกระป๋องเดียว แต่บางกระป๋องมันเป็นสีกันสนิมธรรมดา พวกนั้นทาแล้วมันจะสีมันจะด้านสีจะเป็นทึบๆ แต่ตัวนี้ทาแล้วมันจะออกออกเหลื่อมนิดๆออกเงานิดๆนะครับ
เหลื่อม
ภาษาในเมืองอาจจะพูดเงาแต่บ้านนอกผมก็จะว่าเหลื่อม
เหลื่อม
เนาะเหลื่อมก็หมายถึงมองแล้วมันเกิดความมัน ความเงา นะครับคือสีกระป๋องเดี๋ยวก็ผสมสองอย่าง ผสมเคลือบมันก็ผสมกันสนิม ในกระป๋องเดียวกัน กระป๋องหนึ่งก็หลายบาทว่าพี่น้องไว้สีหกเขาย่อยใส่ปากแล้ว ว่าแต่แงนโพด
อร่อยไหม
หรือว่าพูดเก่งก็ไม่รู้หรอก
สีย่อยสีย่อยใส่ปากแซ่บบ่
สี โอ้สีย่อยใส่ปากแซ่บหลายเลย ใครไม่เคยกินสีก็มาเด้อ
อืม
แซ่บๆนัวๆได้ด้วยนี่ แหงนยังคอตั้งบาละเด้อ พี่น้องเอ้ย ฮะ ยัง
อืม
ไงก็ฝากติดตามบังเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ถึงนิดเด้อ เปิดช่องมาเกือบปีแล้วแหละ ก็มีพี่น้องมาติดตามมาคอมเมนต์ให้กำลังใจ หลายพอสมควรอยู่ ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้มากดติดตามกด รับชม นะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างมากเนี่ยก็ติดตาม คลิปต่อๆไปด้วยครับก็จะพยายามหาคลิปใหม่คลิปเก่า มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็จะว่ากันครับ ตอนนี้ก็พามาชมผลงาน หลังจากทาเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็ไม่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกก็ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละ ว่ามันทายากมันเป็นรอน การทาก็จะลำบากหน่อยหนึ่งอยู่ว่าเราใช้ลูกกลิ้งในการทา แต่ถ้าหากเป็น แปรง ถ้าเป็นแปรงทามันก็จะได้สวย มันก็จะเข้าถูกซอกถูกมุม แต่นี่ทาโดยลูกกลิ้ง หรือเจ้าของบ้านก็ซื้อลูกกลิ้งมาเขาไม่รู้เขาไปซื้อของ ซื้อวัสดุมาให้ ช่างก็มีหน้าที่ทำอย่างเดียว ก็เลยได้ลูกกลิ้งมาก็ทาเท่าที่ได้นี่แหละ เท่าที่ได้เท่าที่เห็น แต่ก็ถือว่าดีอยู่ตรงไหนที่เป็นสนิมก็พยายามเก็บงานจนหมด แต่มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างว่าเนี่ย ส่วนเหล็กที่เห็น เหล็กมันก็จะมีสองอย่าง มันจะมีเหล็กชุบโครเมียมด้วย ตัวนี้สนิมไม่กิน แต่จะเป็นเหล็กตัวใหญ่ ที่เอามาใช้ เขาเรียกว่าทำรัดคอมันนั่นแหละ หรือว่าเรียกภาษาหนังสือก็เรียกคือนะครับ คือบน อันนี้เป็นเหล็กเป็นเหล็กธรรมดาที่ต้อง ทาสีนะครับ ก่อนจะเอาไปทำในการก่อสร้าง จะต้องทาสีก่อน ส่วนเหล็กกำมะไนหรือว่าเหล็กชุบไม่ต้องทามันมันจะ ป้องกันสนิมไปในตัวมัน สังเกตดูได้ก็คือถ้าเป็นเหล็กชุบกำมะไนมันจะไม่ จะไม่มีสนิมกิน ถ้าเป็นเหล็กพอกนี่จะมีสนิม มารีวิวให้พี่น้องดูเด้อนี่ สิเดยเมียนพระเด้อนี่มาดูเด้อ วนไปวนมาตาลายไปซะ